สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็จะพา FC ทุกคนท่านมาส่องเห็ดนะครับ นี่ก็จะตีห้าแล้วนะครับ แต่มันยังส่องอยู่นะครับผม เห็ดปวกมันออกก็ต่อเนื่องนะครับ ไปกันเลย เจอครับ ตรงที่เอาเมื่อวานนี้ มันขึ้น ขึ้นมาใหม่ครับ หกดอกครับ นี่ครับ หกดอกแรกครับเดิมมันมัน มีดอกนึงฮะ ขายาวมาก มีดอกเดียวครับ ไปต่อครับ แล้วมาเจอ FC ครับอาต่อยกับนิรันดร์นะครับผม นิรันดร์ก็เจ้าของคลิปงานแต่งนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ก็เจ้าของโรงงานทอผ้าไอ้ทอเสื่อนะครับ คนนี้ ยาต่อยครับ นี่ครับ ดอกเล็กมากครับกำลังโผล่พ้นดินเลยนะครับ โอ้โห
มาบ่ทันบ่ทันเจ้าของสิบอกให้จิ้ม
ตาดีมากเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ
โอ้
ออกเบิดมือว่านนี่แต่ว่าแสบขา <laughs> มาบ่ได้ ลากเห็ดกระทะที่แล้ว โอ้ย เป็นหมอสวดหมอต้มแล้วเหลือสองถ้วยอีกแล้ว โอ้ย กูใส่เวลาโดนหดเห็ดปวกอันนี้คือยุบเครื่องมันบานผมเนาะ
บ้านแห้งยุบหลายเด้ให้ปวก
อืม เอาละครับเราไปต่อครับ เจออยู่สองดอก มันก็มีแค่สองดอกนะดูของหลอดหาแล้วนะไม่เจอนะ เสียหาดีแล้ว มีแค่สองดอก ดอกจะหายหมดเลยนะครับแมลงกิน ถัดกันก็มีอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวนะครับ นี่ครับอีกดอกนึงแต่เป็นเห็ดปวกดอกเดียวครับ ไม่ใช่เห็ดปวกจิกเมื่อกี้เห็ดปวกจิกสองดอก สวยงามครับ ไปต่อครับ เห็ดปวกดอกเดียว ไปต่อครับ ตอนนี้ที่อาต่อยเอาเมื่อคืนครับมันแทงขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับแทงขึ้นมา กำลังแทงนะครับเห็นไหมครับ นี่ดอก นี่ดอกนึงครับ ตอนเอามันก็ประมาณนี้แหละครับ เล็กๆจิ๋วๆนะครับมันกำลังแทงขึ้นมา นี่ครับสามดอกครับ ยังไม่ขึ้นนะดอกจิ้วเดียวนะครับ มองแทบจะไม่เห็นนะครับ <laughs> นี่นิดเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับมีแค่สองสามดอกครับ ขึ้นมาใหม่ ไปต่อครับ ที่แรกก็จะไม่เอาก็เลยเลยขุดดูมันก็พอใช้ได้แล้วนะครับ ก็เลยจะเอาเลยนะครับนี่ครับ
ประมาณบ่เกินเดือนนึงล่ะ นะครับอ่าหรือว่าบรรเทานะครับช่วยเหลือพี่น้อง อ่าช่วงที่เขายังบ่ฮอด อ่าบ่ถึง นะครับผู้ลางคน ก็คือกินมาโดยตลอดนะครับอ่าก็บ่เป็นหยัง ก็รู้จักเวลาอยู่นะครับทางคณะกรรมการเพิ่นก็ได้
นี่ครับอีก
นะครับ
อีกอันหนึ่งครับ
ฮอดเวลาฮอดเวลาส่งเพิ่นก็ให้จับคือเก่านะครับฉะนั้นแล้วก็ตามปกติ
กำลังแทงขึ้นครับ
นะครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับก็คงมีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งให้พี่น้องได้ทราบกัน
นี่อีกดอกหนึ่งครับเห็นว่ากำลังแทงขึ้น
สองสามเรื่องนะครับในส่วนเรื่องอื่น พี่น้อง บ่เข้าใจเรื่องใดสอบถามเรื่องใดนะครับ ก็ขอให้มาสอบถามนะครับ ถ้าหากว่าผมบ่ บ่รู้จักนะครับ
จริงๆแล้วค่อยมาตอนสายๆก็ได้นะครับแต่ว่า
ไปสอบถามทาง
เพื่อลุงหลอด ตัดต่อคลิป
ผู้บัญชาต่อไปนะครับ
ไม่มีเวลามาก็เลย เก็บเอาไปเลยครับ
ครับขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึงนะครับ
มันไม่ได้เยอะก็เอาไปให้
เนื่องจาก
อาต่อยครับเพราะเขาเก็บเห็ดไปแล้ว เอาไปรวมๆกันครับ
ผมได้ปรึกษาหารือกับทางไฟฟ้านะครับหัวหน้าไฟฟ้าอำเภอป่าติ้ว ได้รับเกณฑ์การ ขอขยายเขตไฟฟ้า
ยุงก็เยอะ
จาก
นะครับ
หมู่บ้านนะครับไปทางบ้านห้างนะครับ พวกประมาณกิโลนึง นะครับ หลักเกณฑ์ก็คือ พี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ใดที่ยังไม่ได้ไปขอหมอเปียงไฟนะครับผมก็จะไป
<laughs>
แจ้งทะเบียนบ้านครับ กับบัตรประจำตัวประชาชนไทยสำเนาแล้วนะครับ เพราะว่าผมเกี่ยวไปยื่น ผู้ผู้ที่มีหมอไฟแล้วนะครับผู้ไปขอหมอไฟแล้วไม่ได้ไฟแล้วก็เอานะครับเอาสำหรับ
แทงขึ้นมาใหม่ห้าดอกนะครับ
ทะเบียนบ้าน บ่เคยไปขอหมอไฟ
มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับกำลังแทงครับ
รวบรวมไปที่ ประมาณ
เราจะนั่งเฝ้าเอานะครับ <laughs> มันไม่ได้เยอะครับ
เพราะว่าผมไล่แล้ว
มันก็ มันมีนิดเดียวนี่แหละครับวันนี้
กิโลนึง
อ๋อมันกำลังขึ้นจริงๆแล้วครับ เห็นไหมครับ
เจ็ดแสนนะครับ
นี่ครับที่ลุงหลอด
เพราะว่าผมเป็นให้
เราน่าจะรอเอานะครับ
ประมาณ
<laughs>
เขาที่ต้น ต้นละหมื่นสอง นะครับ
อ๋อนี่จริงๆด้วยครับมันกำลังแทงขึ้นนะครับเห็นไหมครับ
รวมแล้ว ต้นละประมาณ
ขุดเอาในดินเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันยังไม่โผล่เลยนะครับ
แสนแปดนะครับ ไล่เบิ่งแล้วหกเจ็ดคนนี่ก็น่าจะ พอใจ
<laughs>
นะครับฉะนั้นแล้ว
กลายเป็นว่าขุดเอานะครับตอนนี้นะครับ
รวมไฟ ไฟเป็น
นี่ครับ
ที่ทะเบียนบ้าน
อยู่ในดินนะครับมันอยู่ในดิน
ที่ทะเบียนบ้านแล้วแต่
ขุดเอาครับ
บ้านไปขอไฟ นะครับ ส่วนผู้ที่ยกลงนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ
นี่ครับ
เพราะว่าคุยกันกับท่านหัวหน้าไฟฟ้า
อยู่ในดินครับ
ที่ดีเลยนะครับหลักเกณฑ์ ก็จะเข้าใจแต่ว่า พี่น้องที่เขามี
หักแล้วครับนี่หัวมันครับ
มันมันอันตรายนะครับพี่น้อง
<laughs>
สายไฟไปลูกสองข้างทางนะครับเกิดฟ้าฝนลง
นี่ครับ โอ้โหนะ
เสาไฟมันลง
น่าจะปกดินไว้ก่อนนะครับ
เกิดอันตรายได้
แต่มันได้ขุดขึ้นแล้วครับมันคงไม่โตต่อครับ
ไฟมันยังบ่มี ทาง คณะกรรมการก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับ พยายาม เพราะว่ามันบ่เป็นเรื่องเฮาเนาะ นะครับ ฉะนั้นแล้วก็สำหรับพี่น้องที่ท่านขอไฟ มีไฟอยู่เฮือนแล้วยังไปอยู่ผู้อื่นนะครับนะครับ นะครับก็สิได้อาศั ช่วงว่าง นะครับ มันไปต้นนะครับประมาณว่าห้าเมตร นะครับ หกเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตร นะครับเอาเอาทำนี้ก่อนนะครับเนื่องจาก คนเขาบ่หลายนะครับแต่คนเขา เขาหลายเขาก็จะได้มาใช้กันอยู่นะครับฉะนั้น เอาจำนี้ก่อนนะครับสีเรื่องของที่ว่ากันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ
ตรงนี้
เราท่านนะครับ
เห็นไหมครับ
พี่น้องที่ตาม
นี่ครับแทงขึ้นมา จิ้วเดียวครับ ลุงหลอดก็พา FC มาทำไปทั่วนะครับ <laughs> ดอกเล็กดอกน้อยเอาหมดครับขุดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับนี่ครับ <laughs> เป็นสิบดอกเลยนะครับ ปล่อยมันโตก็ไม่ได้โตมากมายแล้วครับ เราก็มาขุดดูตอนที่มันกำลังขึ้นนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่า ก็ดูว่ามันจะมีกี่ดอกครับ อันนี้หนึ่งแล้วครับ นี่สองครับ สามครับ สี่ครับ สี่ดอกครับ มีจาวปวกด้วย โอ้กำลังแทงขึ้นครับ พี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับ จาวมันข้างในครับ มันกำลังขึ้นมานะครับ ขาเป็นสังหลางอยู่เลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ถมไว้มันโดนอากาศแล้วมันจะขึ้นไม่เปล่าก็ไม่รู้นะครับอ้าวถมไว้ <laughs> ทำมันเสร็จแล้วค่อยถมมันนะครับ ถ้าบ่ายมามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลุงหลอดจะ ถ้าโอกาสบ่ายได้มาเราก็จะถมไว้แล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะขึ้นไหมครับ เดี๋ยวบ่ายเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ หาจนสว่างแล้วนะครับ <laughs> ก็ ไม่เจอนะครับ เห็ดปวกก็ เท่าที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ จอดข้างทางมาเจอตัวนี้ครับ ทีเด็ดกว่าอีกนะครับ ผมเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับดอกนี้ ข้างทางนี่นะครับ นี่รถลุงหลอดจอดนี่ครับ ก็จะกลับแล้วนะครับ มาเจอเห็ดละโงก เหลืองนะครับ ผม ก็จนสว่างแล้วนะครับ ผมนี่ก็แปดโมงแล้วนะครับ ข้างทางเลยนะครับ นี่ครับทาง <laughs> แล้วมันก็ออกข้างๆนี้นะครับโอ้ สวยงามเลยทีเดียวครับ น่าจะได้สักสิบดอกนะครับแบบนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็หา จอมปลวกไปให้ปลาอยู่นะครับ ไปต่อครับ ถัดจากเห็ดละโงกมาก็มีรอยเขาเอานะครับ มันเหลือเขาเอานะครับ เห็นไหมครับ นี่สี่ดอกครับ เหลือจากที่เขาเอาน่าจะเอาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ ก็เสร็จเรานะครับข้างทาง แสดงวันนี้ตรงนี้ไม่มีใครมา มันก็เลยเหลือนะครับ ได้สี่ดอกนะครับ ไปต่อครับ นี่เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ เจอดอกเดียวเอง ก็ข้างทางอยู่เช่นเคยครับ แต่ทำไมมีดอกเดียวไม่รู้นะ ข้างหน้าอ๋อมีสองดอกครับ ก็มีแค่สองดอกนี่นะครับ น่าจะ ไหนๆก็เจอแล้วน่าจะเจอกลุ่มใหญ่ครับ เจอแค่สองดอกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เจอสองดอก <laughs> เห็นไหมครับ เจอไปด้วยดอกนี้ มันคงเหลือเลือกเขานั่นแหละมองไม่เห็น ได้สองดอกครับ ไปต่อครับ
ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ได้แกงอยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ